เสียงตะโกนที่เริ่มหาบแห้งเป็นสัญญาณบอกถึงความเหนื่อยล้าของผม หลังจากต้องแหกปากเรียกชื่อแม่อยู่หน้าประตูนั่งหงอยๆเป็นไก่เหงามาเกือบชั่วโมงแล้วทั้งที่โทรนัดหมายกันล่วงหน้าแต่ทำไมถึงไม่มีใครออกมาเปิดประตู ไอตอนแรกก็สงสัยว่าจะเป็นลมอยู่ในบ้านเพราะโทรหาก็ไม่มีใครรับสายแต่ลองหารองเท้าแล้วก็ไม่พบไฟในห้องน้ำก็ไม่ได้เปิดเป็นไปได้ว่าแม่จะออกไปซื้อของกินข้างนอกแต่ก็น่าจะซ่อนกุญแจบ้านเอาไว้สักหน่อยอุตส่าห์ลางานเพื่อกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดทั้งที ปกติแล้วงานของผมนั้นไม่ใช่ว่าจะหยุดกันได้ง่ายๆนั่งรถตู้มาก็เหนื่อยล้ามากพอแล้วแทนที่จะได้รีบเข้าบ้านอาบน้ำพักสบายๆแต่กลับต้องมายืนเหงาหน้าบ้านอยู่แบบนี้ แล้วผมก็ได้ยินเสียงเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์ดังขึ้นด้านหลังพอหันไปก็เห็นเจ้าของรถแล้วก็จำได้ทันทีว่ามันคือไอ้โต้งเพื่อนสมัยมัธยมของผมหัวโจกสุดแสบประจำถิ่นที่มักจะชวนเพื่อนไปก่อเรื่องได้ไม่เว้นวัน ผมลุกขึ้นจ้ำอ้าวเดินไปทักทายมันนอกบ้าน ซึ่งไอ้โต้งก็ทักทายอย่างสนิทสนมพูดจายียวนเหมือนสมัยเรียนไม่มีผิดผมบอกมันว่าได้ขอลาหยุดมาเพื่อเยี่ยมแม่แต่ก็ไม่รู้ทำไมตะโกนเท่าไหร่ก็ไม่มีคนออกมารับ ทั้งที่ไฟในบ้านบางจุดก็เปิดอยู่แท้ๆโทรศัพท์หาแม่ก็ไม่รับสาย ไอ้โต้งออกความคิดเห็นว่าแม่ของผมน่าจะออกไปตลาดจริงๆนั่นแหละ แกอาจจะออกไปซื้อของมาทำให้ผมกินอะไรแบบนั้นซึ่งก็เป็นไปได้มากมันจึงเสนอว่าถ้าขี้เกียจยืนรอเป็นวัยรุ่นหว่าเวตรงนี้ก็ให้ไปอยู่กับพวกมันก่อนดีไหมตอนนี้มันนัดกับเพื่อนๆเอาไว้ที่โรงเรียน คำนวณแล้วผมก็คิดว่าเข้าท่าดีกว่าการยืนรอแบบไม่มีจุดหมายแบบนี้ ตัวผมที่โดนแม่ส่งไปเรียนมหาลัยในเมืองหลวงก็ไม่ได้เจอเพื่อนๆมาตั้งนานแล้ว ได้ไปเจอรำลึกความหลังสักหน่อยก็คงจะดีไม่น้อย เมื่อตกลงกันตามนั้น กะว่าสักพักค่อยกลับมาหาแม่จึงขึ้นซ้อนมอเตอร์ไซค์ไอ้โต้งไปในทันทีซึ่งลีลาการฉวัดเฉวียนของมันเดี๋ยวนี้ผมสามารถรับได้แล้วเพราะฝึกความอดทนกับวินมอเตอร์ไซค์ที่กรุงเทพมาหลายปี โต้งสอบถามพูดคุยกับผมตลอดทางแหกปากตะโกนแข่งกับเสียงท่อรถและแรงลม ผมได้บอกไปว่ามีการเปลี่ยนหัวหน้าเลยโชคดีที่หัวหน้าคนใหม่เมตตาให้ลากลับบ้านได้ แต่ความเป็นจริงแล้วนั่นเพราะผอ.สุดโหดของผมจับได้ว่าเมียมีชู้กับคนขับรถคาโมเตลที่ต่างจังหวัดเลยเอากระสุนไปฝังไว้ในตัวคนละหลายนัดก่อนจะมอบนัดสุดท้ายให้กับขมับของตนเองและตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนคดีตัวผมจึงถือโอกาสใช้พักร้อนลากลับบ้าน เป็นเวลาทุ่มครึ่งพอดีที่ต้องขับรถพาผมมายังโรงเรียนที่เราเคยเรียนกันในสมัยมัธยม มันค่อยๆจอดรถและพาผมมาที่ลานกว้างที่แต่ก่อนผมเคยใช้เตะบอลเล่นหลังเลิกเรียนเป็นประจำ เมื่อมาถึงก็เห็นว่ามีเพื่อนๆมารอกันหมดแล้ว ทุกคนเมื่อได้เห็นหน้าผมก็เกิดอาการแปลกใจ หลายคนลุกขึ้นยืนทักทายอย่างดีใจเป็นมิตรภาพแบบซื่อๆที่คนแถวนี้มีให้กันเสมอ แต่พอไม่นานบางคนก็เริ่มแซวว่าผมคงลืมหน้าเพื่อนกันไปหมดแล้วมั้งแต่นั่นก็ไม่จริงเลยเพราะแค่เห็นหน้าทุกคนผมก็จำชื่อได้ทันทีเริ่มจากเจ้าอ้วนเป็นทั้งเพื่อนสนิทและลูกไล่ของไอ้โต้งทุกวันนี้ตัวของมันก็ยังคงอ้วนสมชื่อ ตามมาด้วยสาวแฟนของโต้งที่คบกันมาตั้งแต่ตอนเรียนไอ้ผมก็คิดว่าคู่นี้จะไปกันไม่รอดแต่สรุปแล้วผมก็คงจะคิดผิด แล้วก็เขียวเพื่อนอีกคนในห้องมีนิสัยเงียบๆไม่ค่อยพูดจาอะไรแต่ก็มักจะติดตามกลุ่มของพวกเราอยู่เสมอ เมื่อเรานั่งพูดคุยกันได้ไม่นานโต้งก็เสนอความคิดขึ้นมาว่าไหนๆผมก็มาแล้วเรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีไหมไอ้เขียวจึงถามว่าเตะบอลเดียวหรือไม่แต่สาวก็บอกว่าเตะไม่เป็น อีกอย่างสักพักไฟของสนามบอลก็จะดับลงแล้ว โต้งจึงเสนอว่าเล่นซ่อนแอบก็แล้วกันแบบที่เราชอบเล่นกันประจำตอนสมัยเด็ก มันก็น่าแปลกนะครับที่ตอนนั้นแม้เราจะอยู่ในวัยมัธยมแล้วแต่ก็มีบ้างเหมือนกันที่นัดกับเพื่อนๆในห้องทั้งชายหญิงไม่มีแบ่งแยกมาเล่นซ่อนแอบตามหากันในโรงเรียนคิดไปแล้วมันก็สนุกดีแต่ผมก็คิดว่ามันพูดเล่นเพราะตอนนี้อายุพวกเราก็ปาเข้าไปยี่สิบห้าปีกันแล้วจะมาเล่นซ่อนหาแบบเด็กๆทำไมแต่สีหน้าของไอ้โต้งก็บอกว่าไม่ได้คิดเล่นๆแถมคนอื่นดูท่าจะเฮไปกับไอ้โต้งอีกด้วย ผมถามมันว่าคิดถูกแล้วหรือที่จะมาเล่นซ่อนแอบกันตอนกลางคืนแต่โต้งก็พูดท้าทายแถมมีอ้วนช่วยพูดยุแย่หัวเราะชอบใจ แม้รูปร่างของมันจะโตขึ้นมากแล้วแต่ดูท่าความคิดอ่านของมันอาจจะไม่เปลี่ยน จริงอยู่ที่ผมจากโรงเรียนนี้ไปนานแล้วแต่ก็ไม่เคยลืมว่าที่นี่มีตำนานอะไรน่ากลัวบ้าง ไหนจะเด็กที่หายตัวไปหลายคนอย่างเป็นปริศนา อีกทั้งห้องดนตรีไทยที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใช้ตอนกลางคืนสาวเองก็ได้มาคะยั้นคะยอให้ผมยอมเล่นด้วยถือว่าระลึกความหลังกัน ตอนเด็กๆนั้นสาวมักจะวิ่งตามไปแอบกับผมเสมอแล้วก็โดนจับได้พร้อมกันทุกทีผมก็เลยพยักหน้าตอบตกลงไปเป็นผู้ชายอ่อนโยนนะครับทนการร้องขอของผู้หญิงไม่ได้ คิดอีกแง่ก็คงเหมือนเล่น Dead by Daylight ในชีวิตจริง ต้องตะโกนไปทางเขียวบอกให้สาธยายกฎอะไรสักอย่างผมจึงรีบขัดไปว่ายังจะมีกฎอะไรอีกนี่จะหาเรื่องทำพิเรนกันไปถึงไหน แต่กลายเป็นว่าทั้งกลุ่มกลับทำสีหน้าโมโหแล้วก็บอกให้ผมเงียบฟังคนอื่นก่อน เขียวลุกขึ้นยืนขยับแว่นให้เข้ากับโค้งจมูกของมันจากนั้นก็สูดหายใจลึกๆแล้วก็ค่อยๆพูดขึ้นด้วยเสียงเนิบนาบ กฎในการเล่นซ่อนแอบ กฎข้อที่หนึ่งก่อนเล่นทุกคนจะต้องบอกกล่าวเจ้าที่ว่าเราจะเล่นซ่อนแอบกันแค่พวกเราเท่านั้นห้ามไม่ให้วิญญาณดวงอื่นมาเล่นด้วย กฎข้อที่สองเราจะซ่อนกันแค่ในเขตโรงเรียนเท่านั้นใครออกนอกเขตถือว่าแพ้ กฎข้อที่สาม คนซ่อนอยากจะหาที่ซ่อนที่ไหนก็ได้ยกเว้นห้องดนตรีไทย ที่มักจะเปิดประตูในตอนกลางคืน ยิ่งถ้าหากมีเสียงดนตรีไทยลอยมาควรวิ่งหนีออกมาให้ไกลและเร็วที่สุด ไอ้เขียวบอกว่าเราสู้พวกเขาไม่ได้ และอีกที่ก็คือแถวต้นมะขามต้นที่ผูกผ้าสามสีท้ายโรงเรียนเป็นจุดที่ห้ามเข้าใกล้เด็ดขาด มาถึงตรงนี้ผมเองก็จำได้ดีถึงเรื่องน่ากลัวของห้องดนตรีไทยกับต้นมะขามโดยเฉพาะไอ้อย่างหลังเล่ากันว่าเคยมีเด็กมือบอลคิดลองดีเอาคัตเตอร์มากรีดที่ต้นมะขามต้นนั้นเช้าวันต่อมาก็พบเด็กคนนี้นอนเป็นศพตามเนื้อตัวมีรอยกรีดเหมือนกับที่เขาเคยทำกับต้นมะขามไม่มีผิด จนทางโรงเรียนต้องเอาผ้าสามสีมาผูกไว้กันไม่ให้เด็กๆคนไหนมายุ่งอีก กฎข้อที่สี่ นับและจำให้ดีว่ามีคนเล่นซ่อนหากี่คนในตอนที่โอน้อยออกให้ทุกคนก้มหน้าและมองที่มือในวงเท่านั้น ถ้ามีมือจำนวนเกินมาอยู่ร่วมในวงให้บอกว่าไม่ต้องการคนเล่นเพิ่มและห้ามเงยหน้าขึ้นมามองเป็นอันขาดจากนั้นค่อยโอน้อยออกใหม่อีกรอบทำจนกว่าจะไม่มีมือแปลกปลอมเข้ามาและถ้าในระหว่างที่เล่นซ่อนแอบมีคนแปลกหน้ามาขอเล่นด้วยก็ให้ปฏิเสธไปซะ กฎข้อที่ห้าถ้าในระหว่างที่กำลังซ่อนรู้สึกหนาวจนปากสั่น แน่นหน้าอกหายใจไม่ออกหรือได้ยินเสียงพ่นลมหายใจด้วยความโมโหอยู่ข้างใบหูแสดงว่าตรงนั้นโดนสิ่งอื่นจับจองอยู่แล้วให้เปลี่ยนที่ซ่อนตอนนั้นทันที แล้วอย่าลืมหันหลังไปยกมือไหว้ขอโทษซะด้วย จะได้ไม่มีปัญหากับวิญญาณรุ่นพี่เจ้าถิ่น กฎข้อที่หกระหว่างที่แอบซ่อนอยู่หากได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ ให้ฟังดูดีๆว่ามีเสียงกวาดพื้นด้วยไหม เพราะนั่นอาจจะเป็นป้าสาย ภารโรงที่เคยเสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อนแกไม่ชอบให้ใครมาทำโรงเรียนสกปรก แล้ววิญญาณของแกก็ยังคงไล่ทำความสะอาดตอนกลางคืนถึงทุกวันนี้ดังนั้นต้องกลั้นหายใจแล้วย่องหนีไปให้ไกลที่สุด ว่ากันว่าถ้ากลั้นหายใจป้าสายจะมองไม่เห็นตัวของคนคนนั้น กฎข้อที่เจ็ดทันทีที่หาใครเจอให้ตะโกนว่าเจอแล้วตามด้วยชื่อของคนคนนั้นด้วยไม่ควรพูดแค่คำว่าเจอแล้วลอยๆเพราะสิ่งที่อยู่แถวนั้นอาจจะเข้าใจผิดว่ากำลังเรียกเขาอยู่ก็เป็นได้ กฎข้อที่แปด เมื่อเริ่มเล่นแล้วจะต้องเล่นให้จบจนกว่าจะหาคนครบ หรือคนหาโดนแปะตัวจึงจะถือว่าเกมสิ้นสุดลงเช่นกัน ผมเอียงคอมองหน้าเพื่อนสลับซ้ายขวา งงว่าทำไมต้องมีกฎพวกนี้ มองไปในตึกที่เป็นความมืด ก็ถือว่าใจเต้นเอาเรื่อง แต่ยังไงก็ต้องเป็นไงเป็นกัน เล่นไปสักตาเดี๋ยวพวกมันก็คงแยกย้ายกันเอง ผมจึงบอกพวกมันว่าเร็วๆหน่อยก็ดี เพราะตอนนี้หิวข้าวจะแย่อยู่แล้ว เมื่อยกมือไหว้กล่าวขอเจ้าที่ พวกเราจึงแกว่งมือ โอนอยออกกันในกลางลาน และคนที่ต้องเป็นคนหานั้นก็ดันเป็นผม ผมหันหน้าพิงเข้ากับเสาธง ตาสองข้างปิดสนิท และเริ่มนับทันทีจะได้ไม่เสียเวลา ปากก็เริ่มตะโกนนับเลขดังๆ เพื่อต้องการจะให้คนซ่อนได้ยิน แต่ก็ยังได้ยินเสียงหัวเราะคิกคัก ซึ่งน่าจะเป็นสาวกับไอ้โต้งอยู่ใกล้ๆ ก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เหลือเพียงแต่เสียงของผม เมื่อตะโกนนับเลขจนครบ ผมก็เปิดตาออก ความเงียบโดยรอบเข้าปกคลุม ประสาทของผมตื่นตัวเต็มที่ เพื่อนทั้งสี่คนของผมตอนนี้ หายตัวแยกย้ายกันไปซ่อนได้อย่างแนบเนียน ผมเริ่มย่องสำรวจดูรอบสนาม ก่อนจะเงยหน้าไปมองรอบอาคารโรงเรียน สนามบอลไม่มีจุดตรงไหนให้ซ่อนเลย ดังนั้นพวกมันคงต้องไปแอบในตึกแน่ๆ น่าประหลาดที่โรงเรียนแห่งนี้ยังมีสภาพเหมือนเดิมกับตอนที่ผมจากไป ไม่ได้ดูผุพังหรือทรุดโทรมตามกาลเวลาเลยแม้แต่น้อย ผมงัดมือถือขึ้นมา เตรียมจะเปิดใช้โหมดไฟฉาย เพราะนอกจากชั้นล่างที่เปิดไฟไว้ ตึกด้านบนตอนนี้ก็มืดสนิทไปหมดแล้ว ด้านล่างนี้ส่วนใหญ่จะเป็นห้องธุรการและห้องเอกสารที่มีการปิดล็อกแน่นหนา ดังนั้นพวกมันน่าจะอยู่ในชั้นสองขึ้นไป แต่ระหว่างที่กำลังจะขึ้นบันได ก็ได้ยินเสียงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งร้องทัก เธอกำลังเดินออกมาจากห้องน้ำชั้นล่าง เธอถามว่าเล่นอะไรกัน ขอเล่นด้วยได้ไหม แต่ผมก็ถามกลับไปว่า ทำไมเธอถึงยังไม่กลับบ้าน อยู่คนเดียวที่โรงเรียนตอนกลางคืนแบบนี้มันอันตราย เธอก็บอกว่ารอแม่มารับ ตอนนี้แม่กำลังทำงาน อีกทั้งยังบอกว่าในตึกยังมีคนอื่นอยู่ เธอไม่ได้อยู่คนเดียวแบบที่ผมว่า คิดไปแล้วก็สังเวชใจ เด็กอายุเท่านี้ต้องมารอพ่อแม่เอาดึกดื่น และคนอื่นๆที่เธอหมายถึง คงหมายถึงเพื่อนๆของผม หรือไม่ก็ยังมีเด็กคนอื่น หรือครูที่ยังไม่กลับบ้าน ถ้าเป็นอย่างหลัง พวกผมอาจจะมีปัญหาที่มาบุกรุกยามวิกาลเอาแบบนี้ ผมบอกเธอไปว่าพี่มาตามหาเพื่อน และถามว่าเห็นเพื่อนๆของพี่บ้างไหม เธอทำมือปิดปากดีใจ เหมือนพยายามจะกลั้นหัวเราะ และชี้ขึ้นไปยังด้านบนของตึก ผมเองก็ยิ้มให้กับเธอ และบอกเธอให้รอแม่อยู่ข้างล่างนะ อยู่ตรงที่สว่างๆ แม่หมาจะได้เห็น จากนั้นก็ขอตัวเดินขึ้นบันไดไป เป็นไปตามที่ผมคิดว่าห้องชั้นบนนั้นมีหลายห้องเปิดค้างเอาไว้ ในระหว่างที่ผมกำลังไล่เปิดประตูดูตามห้องเรียนต่างๆแต่เลยขึ้นไปถึงชั้นสามก็ยังไม่พบ จนมามีมือหนึ่งสะกิดเข้าที่ด้านหลังของผม ผมถึงกับสะดุ้งโหยงหันกลับไปมอง ปรากฏว่าเป็นเด็กผู้หญิงคนเมื่อครู่ที่ตอนนี้ตามผมขึ้นมาถึงข้างบน เธอขออีกครั้งว่าเล่นด้วยได้ไหมเพราะเธอรู้ว่ามีใครอยู่ตรงไหนบ้าง ผมโมโหที่เธอทำให้ผมตกใจจึงดุไปว่าให้ลงไปข้างล่าง เด็กน้อยเมื่อได้ฟังดังนั้นก็มีสีหน้าสลดลงไปเริ่มงอแงว่าอยากจะเล่นด้วยผมก็เอาแต่ส่ายหน้าลูกเดียวก่อนจะใช้ไม้แข็งหันหลังเดินหนีกลับมา แต่ผมก็ต้องหันหลังกลับไปทันทีเมื่อได้ยินเสียงวิ่งของเด็กหญิงหันไปก็พบว่าเด็กน้อยกำลังปีนไปที่ระเบียงและยังไม่ทันตะโกนห้ามจากนั้นจู่ๆเธอก็กระโดดลงไปต่อหน้าต่อตาเล่นเอาผมขนหัวลุกไปทุกเส้น ผมช็อกตกใจรีบวิ่งไปดู แล้วพอก้มลงไปก็เล่นเอาใจหายอีกรอบเพราะใต้เบื้องล่างนั้นไม่มีอะไรอยู่เลย ร่างของเด็กคนเมื่อกี้นี่หายไปแล้วผมถึงขั้นเข่าอ่อนทรุดลงกับพื้นคิดทบทวนถึงสิ่งที่ได้เห็นไปเมื่อครู่หรือว่านั่นมันคือผี ยังไม่ทันที่จะได้คำตอบก็มีน้ำเหนียวเหนียวหยดแหมะลงบนขากางเกงของผมทำให้ต้องเงยหน้าขึ้นไปมอง แล้วภาพที่เห็นก็ทำให้หัวใจของผมแทบหล่นวูบ ไอ้อ้วนกำลังคลานสี่ขาไต่บนเพดานอาคารดูคล้ายกับจิ้งจกแต่ตัวใหญ่กว่า ขณะนี้มันกำลังจ้องมองมาทางผมน้ำลายไหลยาวเป็นสาย มันส่งเสียงหัวเราะชอบใจเมื่อได้เห็นสีหน้าที่หวาดกลัวของผม ลิ้นยาวๆของมันเลียรอบมุมปากอยู่ตลอดเวลา ผมเองอยากจะกรีดออกมาแต่ก็ไม่มีเสียงสิ่งที่ผมทำได้ก็คือคลานหนีออกมาอย่างทุลักทุเล ผมเหลือบตามองไปก็เห็นไอ้เขียวกำลังนั่งหันหลังหลบอยู่ในห้องเรียนห้องหนึ่ง ผมจึงคลานเข้าไปหามันหวังจะขอความช่วยเหลือมือที่สั่นเป็นเจ้าเข้ารีบคว้าไหล่ไอ้เขียวแต่ไอ้เขียวก็หันกลับมาแต่หัวของมันโดยที่ตัวของมันยังอยู่ที่เดิม ตาของมันปูดปนทะลุออกมาจนดันแว่นที่มันใส่เป็นประจำร่วงลงกับพื้นเขียวตอบเสียงนิ่งว่ามันเองก็เป็นผี ต่างจากผมที่แหกปากร้องสุดเสียงจนเมื่อตั้งสติได้อีกนิดก็รีบลุกขึ้นโกยฝีเท้าใส่เกียร์หมาวิ่งลงไปที่ลานด้านล่างสุดกำลังหวังที่จะหนีออกไปจากที่นี่ให้ไกลและไวที่สุด มองไปข้างหน้าข้างๆสนามฟุตบอล ก็เริ่มเห็นและได้ยินเสียงอันเป็นมอเตอร์ไซค์ของไอ้โต้งมีชายหญิงสองคนนั่งซ้อนอยู่บนนั้นไอ้โต้งกับสาวดูท่าว่าจะกำลังหนีออกไปจากที่นี่เหมือนกัน แต่เมื่อวิ่งเข้าไปใกล้มากขึ้นและเริ่มเห็นได้ชัด ว่าสาวที่กำลังกอดเอวซ้อนท้ายไอ้โต้งในตอนนี้มีสภาพเละเทะลิ้นจุกปากลูกตาปูดปนเหมือนผีไอ้เขียวที่ผมเพิ่งเจอมาส่วนไอ้โต้งนั้นมาในสภาพคอหักผิดรูปหัวของมันที่เอียงงันเงอะจู่ๆก็กลิ้งตกลงมาที่แทบเท้าผม หน้าตาที่โชกไปด้วยเลือดของมันจ้องมาแล้วก็ยิ้มเยาะเย้ย เสียงของไอ้โต้งพูดขึ้นพร้อมกับเสียงหัวเราะของคนอื่นๆเมื่อหันไปรอบด้านก็พบว่าตัวผมเองถูกรุมล้อมไปด้วยเพื่อนผีทั้งสี่คน ไม่มีช่องทางไหนให้หนีเลยแม้แต่น้อยผมได้แต่ก้มหน้างอตัวหลับตาร้องโวยวาย ทันใดนั้นก็มีแสงสีขาวสว่างวาบออกมาพร้อมกับเสียงชายแก่ดังกังวานโดยรอบมองไปก็เห็นสีหน้าของพวกผีร้ายมีท่าทีตกใจอย่างเห็นได้ชัด เสียงนั้นตวาดไล่พวกมันให้ห่างออกไปจากตัวผมผมเองที่พยายามหรี่ตาสู้แสงก็พอจะมองเห็นได้ว่าแสงนั้นมีรูปร่างคล้ายกับผู้ชายที่ดูมีอายุเขาทำการชี้หน้าไอ้โต้งและเพื่อนๆจนมันเริ่มถอยหนีเมื่อเขาเดินเข้ามาใกล้แสงนั้นก็จ้ามากขึ้นเรื่อยๆพร้อมกับสติของผมที่เริ่มจะหมดไป ผมได้ยินเสียงแม่ตะโกนเรียกอยู่ไกลๆแต่ผมก็ไม่มีแรงพอที่จะลุกขึ้น แล้วทุกอย่างก็มืดสนิทลง ผมลืมตาฟื้นขึ้นมาอีกครั้งในห้องที่ไม่คุ้นเคย แม่กำลังกุมมือผมที่ขณะนี้มีสายน้ำเกลือเสียบอยู่แม่ร้องไห้ดีใจรีบโผเข้ากอดผมจนหมอและพยาบาลต้องเข้ามาปรามเพราะกลัวจะไปกดทับแผลใหญ่ สภาพของผมมีบาดแผลสาหัสอยู่ทั่วตัวและนี่คือความจริงที่แม่ได้เล่าให้ผมฟัง แม่เล่าว่ารถตู้ที่ผมนั่งมาเกิดประสบอุบัติเหตุระหว่างทาง ดีที่ตัวผมรอดมาได้และเป็นเพียงคนเดียวที่รอดชีวิต แต่ก็นอนสลบไม่รู้ตัวไปอยู่หลายวันพอเห็นอาการเริ่มไม่ดีไม่มีทีท่าว่าจะฟื้นแม่ก็เลยขออธิษฐานพ่อที่เสียไป ซึ่งแกก็เสียไปตั้งแต่ที่ผมยังเด็กให้มาช่วยคุ้มครองผมด้วย จนเข้าสู่วันที่เจ็ด ผมถึงฟื้นขึ้นมาแบบนี้แสดงว่าแสงในตอนนั้นก็อาจจะเป็นพ่อของผมนั่นเอง ผมลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าหน้าตาของพ่อเป็นยังไง คิดแล้วก็น้ำตาไหลอยากจะขอบคุณพ่อที่เข้ามาช่วย ในวันต่อมาเมื่อได้กินอาหารและมีอาการดีขึ้น ผมก็เริ่มเล่าให้ฟังถึงความฝันแปลกๆระหว่างที่ผมสลบไปให้แม่ฟัง แม่จึงเล่าว่าไอ้เพื่อนทั้งสี่คนของผมนั้นจริงๆพวกมันเสียชีวิตไปได้เกือบปีแล้ว พวกมันสี่คนพอเรียนจบมัธยมก็ไม่ได้เรียนต่อหรือหางานทำจริงจังวันๆเอาแต่จับกลุ่มเมาเละเทะแว้นมอเตอร์ไซค์ทำให้ชาวบ้านเอือมระอา สุดท้ายแล้วก็พลาดท่า ชนเข้ากับรถกระบะส่งของ เขาว่ากันว่าหัวของไอ้โต้งโดนสิบล้อเกี่ยวกระเด็นหลุดออกจากร่างและในวันที่ผมเกิดอุบัติเหตุก็ตรงกับวันที่พวกมันตายพอดี มันคงคิดหาวิธีเอาผมไปอยู่ด้วย